พระคุณท่านกำลังมองหาอะไรอยู่หรือ หรือว่าพระคุณท่านเนี่ย ยอมแพ้ซะแล้วอืมเงอะ <laughs>
คงต้องเป็นเช่นนั้นแหละ อาตมาจะเรียบเรียงแปลตัวอักษรให้ครบได้อย่างไรในเมื่อพวกท่านใช้เล่ห์กลอุบายกับองค์เหนือหัวของพวกเรา โดยซ่อนตัวอักษรทั้งเจ็ดตัวเอาไว้ในมวยผมพวกเจ้าวางแผนคิดจะโกงเพื่อเอาเมืองของข้าละ
หาไม่ได้ท่านภิกษุองค์นี้อาจจะไม่สามารถเรียบเรียงแปลตัวอักษรธรรมนี้ได้ทั้งหมด
ตัวอักษรที่ยังขาดอยู่นั่นคือสัง วิ ทาปุ กะ ยะ ปะ ซึ่งเป็นตัวอักษรปริศนาเจ็ดตัวสุดท้ายของคัมภีร์พระไตรปิฎกที่ขาดไปอยู่กับพวกท่าน
ใช่แล้วขอรับพระคุณท่านอักษรทั้งเจ็ดตัวอยู่กับพวกเราพระคุณท่านช่างเป็นผู้ที่เลิศด้วยปัญญายิ่งนัก
พวกเราจะขอมอบตัวอักษรทั้งเจ็ดตัวนี้ให้แก่พระคุณท่าน
นี่แหละความโลภความลุ่มหลงในอำนาจอยากได้ของผู้อื่นโดยไม่มองว่าตัวเองนั้นทำผิดศีลธรรม หากเอาความถูกต้องมาผูกเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
พระคุณท่านช่างมีสติปัญญาเป็นเลิศยิ่งนักเจ้าค่ะ
เป็นเพราะบุญบารมีของเมืองกรุงศรีอยุธยา ซึ่งยังไม่ถึงคราวเคราะห์กรรม ข้าพเจ้าขอแต่งตั้งให้พระคุณท่านสมิรามดำรงสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชมุนีสมิรามคุณูปมาจารย์ พร้อมทรัพย์สินเงินทองอีกมหาศาล อันทรัพย์สินเงินทองลาภยศสมบัติต่างๆนั้นพระภิกษุสงฆ์ไม่ควรรับขอความเมตตาให้แก่โยมพ่อโยมแม่ของอาตมา พร้อมทั้งราษฎรของพระองค์ท่านก็พอแล้วข้าพเจ้าจะจัดตามความประสงค์ของพระคุณเจ้าทุกประการ การต่อมา ได้เกิดโรคหาระบาดขึ้นในพระนครศรีอยุธยา บรรดาประสบนิกรพากันล้มตายเป็นจำนวนมาก พระมหาธรรมราชาทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้อมาตย์ชั้นผู้ใหญ่ไปนิมนต์สมเด็จพระราชมุนีสมิรามคุณูปมาจารย์ให้มาทำการช่วยเหลือ เพียงชั่วระยะเวลาไม่นานนักกรุงศรีอยุธยาก็คืนกลับสู่สภาพเดิม แต่ สำหรับสมเด็จพระราชมุนีสมีรามคุณูปมาจารย์นั้น ย่างเข้าสู่วัยชรามากขึ้น พระคุณเจ้าจึงถือโอกาสนี้กราบถวายบังคมลาต่อพระเจ้าเหนือหัวคืนกลับสู่ยังเมืองสทิงพระอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนด้วยการธุดงค์จาริกโปรดสัตว์โลกแสดงธรรมแก่เวไนยสัตว์ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษซึ่งเป็นไปตามคำสอนของพระพุทธองค์สืบต่อไปการที่เราจะต้องพบกับความทุกข์ทรมานในการธุดงค์ในครั้งนี้ ก็เพื่อโปรดสัตว์โลกที่ใฝ่หาความสุข ความสงบ แสงสว่างแห่งธรรมตามหลักของพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังจะเป็นการชดใช้หนี้กรรมแต่อดีตชาติให้หมดสิ้นลงในชาตินี้ และแม้ในการธุดงค์ของเราครั้งนี้ จะต้องเผชิญต่ออุปสรรคต่อความทุกข์ทรมานที่ยากเย็นเพียงใด เราก็จะไม่ยอมปฏิบัติตนให้ผิดต่อวินัยสงฆ์เป็นอันขาด เราพร้อม และยินดีที่จะรับเอาซึ่งความทุกข์ทรมานนั้นไว้ รองเท้าคู่นี้ จัดทำด้วยหวายและโยมได้ถวายให้แก่เรามา เราจะนำมันมาใช้สวมใส่ในการที่เหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เราจำพรรษาอยู่ณวัดหนึ่งวัดใดเท่านั้น เราขอตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกถึงพระคุณของพระแม่คงคาในธารน้ำตกแห่งนี้ พระแม่ธรณีที่เราได้เหยียบและยืนอยู่ โปรดจงได้รับรู้เอาไว้ด้วยว่า หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่เราปฏิบัติพลาดพลั้ง อันถือเป็นการก้าวล่วงต่อทั้งพระแม่คงคา พระแม่ธรณีแล้วล่ะก็ ขอแม่พระทั้งสอง ที่เราได้กล่าวถึง
พวกเราเท่านั้นสิ
จงได้โปรด
นั่นไงสมเด็จ
ฮะ
อโหสิกรรมให้แก่เราด้วย
พระโค ท่านสมเด็จพระโค
ใช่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 
ไหนชาวบ้านเขาเรียกใครกันนะว่าท่านสมเด็จพระโค
อ๋อ
ท่านสมเด็จเราไม่เห็นมีใครเลยนี่นา นอกจากเราผู้เดียวเท่านั้น
ท่านสมเด็จพระโค ท่านสมเด็จพระโค
ใจจัง
ท่านเดินทางมาถึงแล้ว
ท่านสมเด็จพระโค
นมัสการ
ท่านเดินทางมาถึงแล้ว
นมัสการขอรับท่านสมเด็จพระโค
สมเด็จพระโค
การที่พวกเขากราบไหว้เรานั้นเป็นเรื่องปกติธรรม แต่ว่าที่พวกเขาเรียกกันนะ
พวกเราขอกราบนิมนต์ให้ท่านสมเด็จพระโค อยู่ประจำพรรษาเป็นสมภารเจ้าแห่งคณะสงฆ์ของวัดเราด้วยเถิดขอรับ
สาธุ
อาตมาเป็นพระธุดงค์มาเผยแผ่ธรรมะ อาตมาคงรับไม่ได้ดอกโยมแล้วท่าน
ท่านสมภารได้มรณภาพไปนานแล้วนะขอรับ
อาตมาเองก็อายุมากแล้วจะอยู่ดูแลวัดนี้ได้นานสักเท่าไรก็ไม่รู้ อืม ก็ได้ อาตมาจะรับเป็นสมภาร
นับเป็นบุญวาสนาแก่วัดพระโคของเราแล้วครับ
สา
สาธุ
สา
สาธุ
สาสาสา
สาธุ
ธุ
พระราชมุนีสามีคุณูปมาจารย์ มีความคิดที่จะทำการปฏิสังขรณ์วัดพันธสิงห์บรรพตให้มีสภาพคงเดิม ซึ่งพระคุณเจ้าก็ได้รับพระราชทานทั้งทรัพย์อุปกรณ์สิ่งก่อสร้างในช่างหลวง จากสมเด็จพระมหินทราธิราชพระเจ้ากรุงสยามณการนั้น จนกระทั่ง การนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อยู่มาวันหนึ่ง เกิดพายุฝนตกกระหน่ำกลางทะเลจนชาว ออกไปหาปลาได้ พระคุณเจ้าเห็นดังนั้นจึงเดินออกไปยังชายหาด จะกระหน่ำตกลงมาทำไมมากนะ ชาวบ้านเดือดร้อนกันไปทั่ว ท่านพระพาย พระพิรุณ อาตมาภาพขออนุญาต เพื่อให้ชาวบ้านเขาออกไปทำมาหากินกันบ้างนะท่าน
เนี่ย ตายยังกบยังเขียดฮะ ฮะ เอานายทั้งสองคนนั้นไปด้วย ใครอยากจะได้มันไปเป็นทาส
ดีลูกพี่ แก่จังเลยเนี่ย
อุ้ย
อาตมาขอบิณฑบาตเถอะนะโยมปล่อยสีกาทั้งสองไปเถอะ สิ่งที่พวกโยมทำนะมันบาปกรรมมากนะโยม
เฮ้ย กล้าดียังไงมาแซวเรื่องของพวกข้าวะ เจ้าหัวล้นห่มเหลือง แถมโกนคิ้วซะด้วยสิ เอ็มคนเผ่าไหนวะ เออดูแปลกประหลาดพิลึกจริงว่ะ
อาตมาเป็นพระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์เหรอแปลกจัง ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินชื่อท่านมาก่อนเลย
ปล่อยโยมสีกาทั้งสองไปเถอะโยม เชื่ออาตมาสิ มันจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวไปจนถึงชาติหน้านะ
คำพูดของเจ้าเนี่ยมันน้ำเน่าสิ้นดี ตัวบาปเป็นเยี่ยงใดก็ไม่เคยรู้จัก เฮ้ย เอ็งไปจับพระเจ้าหัวล้อนั้นมา
ขอรับ
ขอรับลูกพี่
ไม่ต้องจอมีไกลถึงขนาดนี้ดอกอาตมาไม่หนีพวกโยมไปไหนดอกอาตมาภาพนะแก่แล้ว
ท่านสมเด็จพระโคข้าสองคนขอร้องเถอะปล่อยท่านสมเด็จพระโคเถอะนะอย่าจับท่านไปเลยข้าสองคนยอมไปกับพวกท่าน
อุปัก หัวเปลี่ยนใจละ ปล่อยนางสองคนไป แล้วนำตัวประหลาดคนนั้นมันไปแทน ใส่หัวไป
เออจ้าจ้าฉันรีบไปเดี๋ยวนี้ละจ้ะโอ๊ยโอ๊ย
ตายหมด
โอ๊ยโอ๊ย
นี่
เดินนำหน้าไปถ้าไม่อยากตาย
ฆ่าพระนะมันจะเป็นบาป ไปชั่วกับชั่วกันเลยนะโยม
เดินทางลงเรือกันได้แล้ว เดินนำไป จะมนุษย์ประหลาด
จะนำอาตมาไปไหนหรือโยม
ไม่ต้องถาม ถึงเรือใหญ่ก็รู้เอง
อืม ไม่น่าเลย ขอให้ดวงวิญญาณของพวกโยมทั้งหมด จงไปสู่สุคติด้วยเถิด อาตมาเองก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองเลย
บ่นอะไรวะไปขึ้นเรือเร็วๆ
เฮ้ยไปสิ
ไปไป
ไป
ไปดิ
เฮ้ยไปยกของมา
ครับ
เร็ว
เร็วแล้ว แห้ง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  อุ้ยเอาเฮ้ยน้ำข้ามหมดแล้วดีกว่าเนี่ย
เฮ้ยโชคดีจังเรายังมีชีวิตอยู่โว้ย
โอ้ยเซ็งจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบกก็กินบ้างสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยฮะ
แบกข้าดิแบกก็บ้าง
อะไรเนี่ย
แบกเอ้ย
ไอ้บ้านี่นี่นะ
โอ้ยเอ้ย
นี่นี่ก็มาแย่งของกูแล้วลุกนี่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 
อ้าวโอ้ย อ้าวอ้าว
นี่
เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะเว้ย
โอ้ย
เฮ้ยบอกแล้วฮะพวกมึงหิวจะต้องแย่งน้ำแย่งข้าวปลากันกินเหมือนหมาหิวเชียวแล้ววะ ของมันมีน้อยมันต้องประหยัด
นี่ก็เข้าสามวันแล้วนะครับหัวหน้า ข้าวปลาหมดก็ยังพอทนได้แต่น้ำจืดหมดแล้วถึงตายเลยนะเนี่ย ฮึ นี่ก็น้ำท่วมเรือ กินได้สักที่ไหนละน้ำเนี่ย
แต่ทำไมเจ้าหัวโล้นเนี่ยมันถึงนั่งเฉยไม่กินไม่ดื่ม มันยังอยู่ได้เลย
มันนั่งนิ่งเป็นหิน ไม่เห็นว่ามันจะมีอาการ หวาดกลัวอย่างพวกเราเลยฮะ
ทำไมหรือไม่หวาดกลัวฮะ จะไม่พูดอะไรออกมาบ้างเลยหรือยังไง มันไม่ยอมตอบแล้วหัวหน้าอย่างนี้มันต้องสั่งสอนหยุด มันเป็นตัวประหลาดของอ้วก ทำไมลือถึงไม่รู้สึกหิวและหวาดกลัว
อาตมารวมจิตทำสมาธิปล่อยร่างกายของเราให้ว่าง
อะ
ไม่นึกหิวไม่นึกกลัวสูดลมหายใจเข้าออกเบาๆความหิวความกลัวจะได้ลดน้อยลง
เหลวไหล หัวหน้าอย่าไปหลงกลมันนะ มันจะลอยพวกเราอดน้ำตาย
หัวไม่หลงกลเลยหรอก
อาตมาก็ไม่ได้ให้โยมเชื่อ ลองสูดลมหายใจเข้าว่าพุทธ แล้วปล่อยลมหายใจเข้าออกว่าโธ พุทโธ พุทโธ พวกเจ้าโจรสลัดพวกนี้ช่างน่าเวทนาสงสารเป็นยิ่งนักแต่ถ้าเราไม่สั่งสอนไม่กำราบบ้างพวกเขาก็จะได้ใจไม่รู้จักพระไม่รู้จักเจ้ากันเสียบ้างเลยเจ้าโจรพวกนี้แต่ถ้าเราขืนปล่อยให้นานวันไปกว่านี้พวกเขาคงจะหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาเราเป็นแน่พวกเขาเป็นโจรสลัดโดยอาชีพแต่ไม่ได้จงใจหรือเป็นโจรโดยสันดาน ถ้าหากว่าพวกเขาตายเราก็จะมีบาปติดตัวเราไปในชาติภพหน้า เฮ้ยช่างน่าเวทนาแท้ๆ
อ้าวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนี่หว่าเนี่ย อะไรวะแวบๆโอ้ยแสบตาชะมัดย่านเลยอ่ะอู้อะไรวะเออเออเฮ้ยเฮ้ยนั่นไอ้หัวโล้นนี่วะมันมันคิดจะหนีแล้ว จับมันไว้
เฮ้ยเฮ้ยจับมันอยู่ในรถ
เอ้ยเอ้ยอยู่ในรถหยุดหยุด
นี่หน่อยนะที่จะว่ายน้ำหนีพวกเราหรือ ไม่มีทางหนีไปได้ดอก
ถึงไปก็มีทางรอดดอกตายแน่ๆนี่ก็แทบไม่มีอะไรจะถือดาบอยู่แล้ว โอ้ย
อาตมาชราภาพขนาดนี้ จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนมาว่ายน้ำหนี แค่คิดก็แทบจะมรณภาพเลยโยม
นั่นน่ะสิ แล้วคิดจะทำอะไรอะฮะ
อาตมานั่งมาครบเจ็ดวันแล้ว ขอให้อาตมา เอาเท้าแช่น้ำทะเลหน่อย จะได้ซึมเข้าผิวหนัง เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะโยม
เฮ้ยหรือจะทำอะไรก็ทำไป แกจะหลงหรือเปล่าวะ เอาเท้าแช่น้ำทะเลเพื่อให้ผ่อนคลาย บ้าเปล่า
ช่วยจับอาตมาไว้ด้วยนะโยมเดี๋ยวอาตมาจะตกน้ำ
เรื่องมากที่จริงๆคนที่มันมีแรงอยู่ด้วย
อ๋อใช่อ๋อ อ๋อ อ๋อค้างอยู่ ฮะ
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะ เอา เชิญพวกโยมดื่มน้ำทะเลจืดกันได้แล้ว
ตลกแล้วอ้วเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดินทางอยู่ในมหาสมุทรจนอายุหกสิบกว่าแล้วน้ำทะเลที่ไหนจะจืดข้าไม่เชื่อเด็ดขาดทุย พวกมึงลองตักขึ้นมาชิมดูสิวะ ฮะถ้ามันเค็มแล้วก็ตัดหัวมันเลย
ได้เลยครับหัวหน้า อืม เอ้ยหรือถอยไปก่อน ถ้าน้ำเค็มแล้วก็หัวเองขาดแน่ๆ
ถอยถอยไปถอยไป
เออ อืมต้องลองสิ อืมรู้ว่าเค็ม อืมอ่ะน้ำน้ำน้ำทะเล
ก็เค็มปีสิวะ
จืด
ฮะ
จืดสนิทเลยเหมือนน้ำคลองเลยหัวหน้า
อ้าว
เออเอาเอาลองชิมดูสิ
เฮ้ยจริง
เป็นไงเป็นไงจืดไหมจืดไหมฮะ
ฮะเป็นไปไม่ได้ ข้าไม่เชื่อว่าน้ำทะเลจะจืด เอามานี่เอามาถอยไปถอยไปถอยไป
ฮะ เอา
ชิมมั่ง ไปไปได้ยังไงอ่ะ น้ำทะเลจืดจืดเหมือนน้ำคลองน้ำบึง เฮ้ยเฮ้ย พวกเรารอดตายแล้วรอดตายแล้ว เอาตักน้ำขึ้นมา พวกเรารอดตายแล้วตักน้ำขึ้นมา
อันนี้นี่เดี๋ยวของข้าของข้าหน่อยของข้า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 
รอดตาย
เยี่ยมเลย
อ่ะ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 
รอดตาย
เดิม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 
ทีนี้ โยมจะพาอาตมากลับวัดได้หรือยังล่ะ
แสดงว่า ถ้าพวกอัว ไปส่งเรือตรงที่เก่า แล้วพวกอัวจะรอดตาย และจะกลับบ้านได้
สิ่งที่เกิดขึ้นกับสายตาของพวกโยมนั้นยังไม่เชื่ออีกหรือ
เออเออ เรือมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างน่าประหลาดที่สามารถทำให้น้ำทะเลที่เค็มนั้นจืดสนิทได้แต่ว่าพวกอัวจะกลับไปส่งเรือได้ยังไงในเมื่อสายลมนิ่งอยู่อย่างนี้
พวกโยมจะได้ตามประสงค์
เอ๊ะ เอ้ยเอ้ยลมลมมาแล้ว ถ้าคือผู้วิเศษจริงๆ เอาใบเรือขึ้นนำภิกษุสงฆ์กลับวัด เอาใบเรือขึ้นเร็ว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 
เอาครับเอาช่วยกันช่วยกันเร็ว
เอา
ดึงไป
ขึ้นไปขึ้นไปดึงขึ้นไป
เออ ดีดี
เออ
หลวงพ่อทวด ได้สร้างปาฏิหาริย์ด้วยการเหยียบน้ำทะเลจืดอีกเป็นครั้งที่สอง เพื่อให้โจรสลัดจีนได้ดื่มกิน ก่อนที่จะนำตัวพระคุณเจ้ามาส่งยังวัดพระโคะด้วยความเลื่อมใสศรัทธา แล้วกาลเวลาแห่งการจากไปของพระคุณเจ้าก็เยือนมาถึง
นี่เรากำลังใกล้จะมรณภาพแล้วหรือด้วยบุญกุศลที่ข้าพุทธเจ้านั้นได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติสร้างสมมาแต่ครั้งในอดีตชาติจนกระทั่งในชาติปัจจุบัน ข้าพุทธเจ้าขอตั้งจิตระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อขอพรจากพระองค์ก่อนที่ข้าพุทธเจ้าจะสิ้นลมหมดอายุขัยลงแต่เพียงวัยอันน้อยนิดนี้ ขอให้ข้าพุทธเจ้าจงมีโอกาสได้พบพระพักตร์ของพระศรีอริยโพธิสัตว์ด้วยเถิด
นมัสการสามเณรน้อย ผู้มีบุญญาธิการสูงส่งยิ่งนัก
อาตมาเป็นแค่สามเณรอายุ